คุณแม่เจ้าขา
ว่าไงจ้านงลูก
อนงอยากจะไปเล่นกับพี่ภพค่ะ อนงขอเล่นกับพี่ภพได้ไหมคะคุณแม่ เอออนงสัญญาค่ะว่า จะกลับมา ก่อนค่ำนะค่ะ
ไม่ได้นะ เราเป็นนาย อย่าลดตัวลงไปเล่นกับบ่าวจำไว้นะลูก แม่แก้วก็เหมือนกันนะ <laughs> อย่านึกว่า ว่าได้เป็นเมียของคุณพี่แล้ว จะมาเชิดหน้าแบบนี้ ไม่มีทางอ่ะ เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ อย่านะ อย่าเข้ามา อย่า โอ๊ย เจ็บ ฮะ ฮะ นั่นมันตัวบ้าอะไรกันวะเนี่ยฮะฮะ ฮะนั่นมันตัวอะไรอะน่ากลัว น่ากลัวจัง อย่า เข้ามา อย่าทำอะไรฉันเลยนะ หนีดีกว่า ช่วยด้วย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 ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่านะ
โอ๊ย
วาย ตายละ คุณมาลีเจ้าขา นี่แกเป็นใครน่ะ หยุดนะ ข้าบอกให้หยุด คุณมาลีเจ้าขา เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ คุณมาลี คุณมาลีเจ้าขา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอจำปี
นี่แม่แก้ว คุณมาลีหมดสติไปได้อย่างไร ข้ายังไม่รู้เลย
งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวข้าจะไปตามคุณพระนะ
เออเออ ได้ รีบไปรีบมานะแม่แก้ว
คุณพระเจ้าขา คุณพระเจ้าขา คุณพระ คุณพระเจ้าขา คุณพระเจ้าขา คุณพระ
เข้ามา
คุณพระเจ้าขา คือ เออคุณพระ
มีอะไรหรือแม่แก้ว
คือคุณมะลิหมดสติอยู่หน้าเรือนเจ้าค่ะ คุณพระ ช่วยไปดูคุณมะลิหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณมะลิเป็นอะไรเหมือนกันเจ้าค่ะ
พาข้าไปดูหน่อยสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอิ่ม คุณพระเจ้าคะ อีฉันไม่รู้ว่าคุณมาลีหมดสติไปได้อย่างไร แต่ เอิ่ม อีฉันเห็นมีใครบางคนใส่หน้ากากสีแดง ถือไม้ พออีฉันมาเจอคุณมาลิ คนคนนั้นก็หนีหายไปเลยเจ้าค่ะ
งั้นจำปี เอ็งรีบไปตามหมอนะ
เจ้าค่ะ
เอาหมอแม่มะลิเป็นอย่างไรบ้างรู้หมอ
โอ้คุณมะลิก็แค่หมดสติไปนะขอรับ เอิมเดี๋ยวคุณมะลิฟื้นก็จะหายกลับมาเป็นปกติแล้วขอรับ
อ๋อขอบใจมากนะหมอ ขอบใจมาก
งั้นเดี๋ยวกระผมจะจัดยาให้คุณมะลินะขอรับ เอ่อ เดี๋ยวกระผมขอตัวไปจัดยาก่อนนะขอรับ
ได้ แม่มะลิ ใครทำแม่มะลิเป็น อย่างนี้เนี่ย หืม แม่มะลิฟื้นสิแม่มะลิ ฮะแม่มะลิฟื้นแล้วแม่มะลิ แม่มะลิจำได้หรือไม่ใครทำร้ายแม่มะลิรู้ แม่มะลิเห็นหน้าคนร้ายหรือไม่อ่ะค่อยนั่งนะค่อยๆนั่ง เอาแม่มะลิว่าอย่างไร เห็นหน้าคนร้ายหรือไม่ ใครมันทำแม่มะลิเป็นอย่างนี้ข้าจะไปจัดการมัน ข้าจะไปจัดการให้นะ ใครมันทำ
ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว กลัว กลัว มันจะฆ่าฉัน กลัว กลัว
ว้าย คุณพี่มะลิเป็นบ้า
แม่มะลิใจเย็นๆใจเย็นๆแม่มะลิแม่มะลิ
แม่ เอ่อ ฉันสงสัยมากเลยเมื่อคืนอะที่คุณมะลิเขา อาการเหมือนคนบ้าแบบนั้นอะ มันเกิดขึ้นจากอะไรเหรอ มันอาจจะเกิดขึ้นจากเอ่อคุณมะลิ เอ่อโดนคนร้ายทำร้ายจนคุณมะลิกลัวมากสติก็เลยฟั่นเฟือนแบบนั้นน่ะจ้ะลูก แม่แค่เดาๆเอานะลูกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะแม่
จ้ะลูก
อ่ะน้องอนงมาทำอะไรตรงนี้หรอ
อนงแค่มาเดินเล่นค่ะ อนง อยากมาเดินเล่นนะคะอนงเสียใจเรื่องคุณแม่อยู่นะคะที่คุณแม่ต้องสติฟันเฟือนแบบนั้น ว่าแต่พี่ภพเถอะค่ะพี่ภพมาทำอะไร
พี่ก็มาเดินเล่นเหมือนกัน
อนงแอบไปรู้ความลับของพี่ภพมาหนึ่งเรื่องนะคะ
อนงไปรู้อะไรหรอ
อนงเพิ่งรู้ว่าพี่ภพน่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณพ่อแต่พี่ภพน่ะเป็นลูกติดของ น้าแก้ว ก่อนที่น้าแก้วจะมา พบกับคุณพ่อนะคะ
อ๋อ พี่ก็นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องนี้นี่เอง <laughs> ใช่ พี่เป็นลูกติดของ อืมน้าแก้วเองแหละ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ พี่จะไปช่วยงานแม่พี่ในครัวน่ะ
ได้เจ้าค่ะพี่ภพ
ตอนนี้เราได้ย้ายคุณพี่มะลิ ไปอยู่เรือนไม้หลังใหญ่นี้แล้ว
ว่าแต่ใครเป็นคนร้ายที่ทำคุณมะลิหรือเจ้าคะคุณบัว เอิมตอนนี้บ่าวก็ยังไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
เราก็ต้องหาทางเพื่อจะรู้ให้ได้ว่าคนร้ายมันเป็นใคร